Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดู random กันนะ วันนี้ตอนนี้เวลานี้นะคะ คนคนนั้นเขามีความรู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ เมื่อเช้าต้องขอโทษด้วยไม่ได้ลงคลิปเนาะ พอดีก๊อฟยุ่งไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะคะ แต่ยังไงก็จะพยายามแบ่งเวลามาทำให้ทุกคนนะคะ รู้ว่า เอฟ ซี รอเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเวลานี้คนที่คุณกำลังคิดถึงหน้าเขาอยู่อ่ะ เขามีอะไรอยากพูดอยากสื่อสารกับคุณบ้างนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ หรือว่าใครที่คุณสนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ Lida Tarot เข้าไปได้นะคะ ใครที่อยากจะร่วมสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้ก๊อฟเป็นกำลังใจให้ก๊อฟก็กดคำว่าขอบคุณหรือคำว่า thanks ได้ ขอบคุณทุกช่องทางการสนับสนุนนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ไฮโลแฟนต์ แปดถ้วย คิงถือดาบนะคะ แปดไม้เท้า สองถ้วย Hermit Princess of Pentacles นะคะ ห้าไม้เท้า นะคะ หกไม้เท้านะ ไพ่ใต้สำรับ ไพ่ควีนถือถ้วย คือจากหน้าไพ่นะ ก๊อฟรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับยอมหักไม่ยอมงออะนะคะ หรือนิ่งกันอยู่ในช่วงเนี้ย คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันอยู่ก็ได้นะ เพราะว่ามีไพ่ของการเดินออกจากความสัมพันธ์ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ เป็นไพ่ของการงอนกันไม่คุยกัน แล้วไม่ยอมมีใครงอใครอะนะคะ คุณกับเขาอาจจะงัดข้อขัดแย้ง คือการกระทำเขากับคุณตอนนี้มีทั้งคิงถือดาบ มีทั้งควีนถือดาบมานะคะ เหมือนโกรธกันไม่พอใจกันอีกฝ่ายหนึ่งก็รอให้อีกคนหนึ่งมาง้อ อีกคนหนึ่งก็รอให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายง้อ จะไม่ยอมมีใครที่จะยอมลดตัวลงมาง้อเลย ทั้งๆที่ใจอ่ะเรียกร้องพร่ำเพรียพร่ำหากันมากๆนะคะ คิดถึงกันมาก อยากกลับมารักกัน อยากกลับมาโอบกอดกัน อยากกลับมามีกันและกัน อยากมาขอโทษ แต่ก็เหมือนกับรีรอรีรอกันอยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ คนนึงก็รีรอ ฉันจะไม่เป็นฝ่าย take action แน่นอนนะคะ ก็ได้แต่เฝ้ารอกันอยู่นะ ทั้งๆที่ในใจสำนึกผิดมากๆ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ เกี่ยวกับตัวเขาในตอนนี้ก็คือว่าคนคนนี้ คือเขาอะอยากมาง้อคุณนะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ปาก เป็นคนที่ปากแข็งมากๆ บางคนคุณแทบจะไม่เคยได้ยินคำพูดดีๆ คำพูดหวานๆจากเขาเลยด้วยซ้ำ บางคนแทบจะไม่เคยได้ยินคำว่ารักจากปากเขาเลยนะคะ หรืออาจจะเคยได้ยิน แต่ได้ยินมาแบบนานมากๆ แล้วตั้งแต่สมัยคบกันใหม่ๆ จีบกันใหม่ๆ เป็นคนปากแข็ง เป็นคนที่การกระทำไม่ตรงกับหัวใจนะคะ คำพูดก็ไม่ตรงกับใจ พูดอะไรออกมา แต่ละคำพูดบางครั้งฟังแทบไม่ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนคนนี้เขาว่ารู้สึกแบบรู้สึกผิดกับคุณนะ ถ้าเขาพูดจาไม่ดีกับคุณ หรือเขาทำให้คุณต้องโกรธเขางอนเขา หรือเขาทำให้ปัญหาทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้น เขาอยากจะมาขอโทษคุณ หรือบางคนคุณอยากที่จะให้เขาแบบแสดงความรัก แสดงความโรแมนติกกับคุณบ้าง แสดงการเอาใจใส่ การดูแล การทนุถนอม ความห่วงใย คำพูดดีๆกับคุณบ้าง แต่บาง บางทีคุณรู้สึกว่าคุณแทบจะไม่เคยได้รับเลยด้วยซ้ำ จนกลายเป็นคุณทั้งคู่ต่างคนต่างมีความแข็งกระด้างเข้าหากัน ทั้งๆที่รักกันนะ คนคนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเขาอะอยากจะพูดหรืออยากจะสารภาพรักกับคุณ อยากที่จะบอกรักคุณนะ แต่ด้วยความที่เขาเก๊ก ที่เขาแอคอาร์ต ที่เขามีฟอร์มเยอะอะนะคะ แล้วก็มีความไม่กล้าด้วย ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะบอก ไม่ว่าคุณจะเพิ่งจีบกัน หรือคุณจะคบกันมานานแล้ว หรือคุณจะยังดีกันอยู่ หรือมีความขัดแย้ง มีปัญหากัน แต่คุณรู้สึกว่าความรักที่เขามีให้กับคุณมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะบางครั้งคุณแอบน้อยเนื้อต่ำใจ คุณแอบรู้สึกน้อยใจเขานะคะ คุณรู้สึกว่าเออทำไม ทำไมคนคนนี้เขาถึงได้แบบ ถึงไม่ยอมแสดงออกอะไรกับคุณบ้างเลยนะคะ ทำไมคนคนนี้ถึงไม่คิดที่จะลดลาวาศอกให้คุณบ้าง ยอมคุณบ้าง หรือลดอีโก้แบบเป็นฝ่ายที่จะให้คุณเป็นคนชนะบ้างไม่ได้หรอ ทำไมเขาต้องเอาชนะคุณตลอดอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งในความเป็นจริงตอนนี้นะ เหมือนตัวเขาก็แอบสำนึกอยู่เหมือนกันนะคะ ในสิ่งที่เขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณมาหลายๆเรื่องอะไรประมาณนี้ เพราะไพ่ขึ้นมาเปิดมาก็ไฮโลแฟนละ การอยากขอโทษ การอยากที่จะแบบมาสารภาพผิดสารภาพบาปกับคุณ ในขณะเดียวกันอยากจะสารภาพรักกับคุณน่ะ จริงๆรักนั่นแหละ แต่คือนิสัยเป็นแบบนี้อะนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเป็นแบบเนี้ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบพูด ไม่ชอบแสดงความรัก ไม่ชอบแสดงความโรแมนติก ไม่ชอบจะต้องมานั่งแสดงออกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่เขารักคุณนะ นะคะ เขารู้สึกเขารักคุณมาก รักเกินกว่าที่คุณจะคิดด้วย รักแบบที่คุณคาดไม่ถึงด้วยว่าเขาจะรักคุณมากขนาดเนี้ย จริงๆแล้วเขาถึงแม้ว่าเขาจะชอบขัดแย้งกับคุณ เอาชนะคุณ หรือมีอีโก้กับคุณ หรือพูดจาไม่ดี คุณทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ในความเป็นจริงเขาแอบชื่นชมคุณอยู่ตลอดเวลานะ นะคะ ตัวคุณก็พยายามนะคะ มอบสิ่งดีๆให้แสดงความรักให้ จนหลายๆคนเริ่มรู้สึกว่าฉันก็ไม่ไหวแล้ว ฉันก็ต้องไม่ยอมบ้างแล้ว นะคะ ดีมาดีกลับ ถ้าร้ายมาฉันก็ร้ายกลับไม่โกง ฟาดงวงฟาดงามาฉันก็ฟาดกลับอย่างเงี้ย เพราะไพ่ต่างคนต่างไม่ยอม จากที่คนหนึ่งเคยยอมมามากๆ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มไม่แล้วนะคะ ถ้าอยากจะไปไปเลยอะไรประมาณนี้ คุณเริ่มที่จะรู้สึกว่าถ้าเขาจะไปจากชีวิตคุณเชิญเลย ฉันจะอยู่ของฉันให้ได้ ฉันจะกลับมาหาเงินหาทอง ฉันจะเลี้ยงดูตัวเองให้ได้ ฉันจะยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้ บางคนทั้งเสียใจทั้งเจ็บปวดใจ แต่ก็ต้องปล่อยให้เขาไปจากชีวิตคุณ หรือคุณเป็นฝ่ายเดินออกมา เพราะว่ารู้สึกแบบยิ่งอยู่ก็ยิ่งไร้คุณค่า ในสายตาเขานะคะ บางคนคาดหวังเหลือเกินที่จะได้เห็นหรือได้รับการกระทำหรือคำพูดดีๆจากเขาบ้าง คำปลอบโยนใจ การทนุถนอมจิตใจนะคะ แต่สิ่งที่ได้รับมีแต่ความเงียบ นิ่ง ถ้าไม่เงียบไม่นิ่งก็คือพูดจาไม่ดี ไม่เข้าหูไม่เข้าตาทำอะไรขัดหูขัดตากันไปหมด คุยอะไรกันไม่กี่คำอ่ะขัดแย้งกันอีกแล้ว ไม่ลงรอยกันอีกแล้ว แต่หารู้ไหมว่าคนคนนี้จริงๆแล้วเขาอยากบอกรักคุณนะ ถ้าในกรณีตอนนี้คุณขัดแย้งกันอยู่ ไม่พอใจกันโกรธกันงอนกันนะคะ หรือคุณไม่ได้ยินคำพูดดีๆจากเขามานานแล้ว หรือเขาไม่เคยพูดดีๆกับคุณเลย ไม่เคยบอกรักคุณเลย ไม่เคยที่จะบอกเลยว่าเขายังคงรู้สึกดีกับคุณไหม ยังรักคุณไหม ยังคงต้องการคุณในชีวิตไหม อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคุณจะได้ได้ยินจากปากเขา ถ้าคุณไม่ได้ยินจากปากเขา เดี๋ยวคุณจะได้ยินจาก เอ่อ จะได้เห็นจากข้อความ จากตัวอักษรนะคะ ที่เขาจะอาจจะส่งข้อความเพราะมีไพ่แปดไม้เท้า แล้วคุณดูนก นกอินทรีเห็นไหมคะ มีไพ่จดหมายมา เขาอาจจะไม่กล้า คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าพูดนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบจะพูดอะไรหวานๆซึ้งๆทีแม้แต่คำขอโทษอะค่ะ จะขอโทษคุณทีนี่คิดแล้วคิดอีกเลย แต่ถามว่ารู้สึกสำนึกผิดไหมรู้ สำนึกผิดอยู่ในใจ แต่ถ้าจะให้พูดออกมานี่คิดนานนะคะ อย่างมากก็อาจจะแค่ทำตัวเป็นเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เข้ามาคุยกับคุณตามปกติโดยที่ไม่มีคำขอโทษก็มีนะคะ แต่ก๊อฟรู้สึกว่าคนคนนี้ในช่วงระยะเวลา นะคะ ในช่วงระยะเวลา แปด วันนี้ก็ได้นะ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ได้ยินคำบอกรักจากเขา ได้ยินคำหวานๆซึ้งๆกับเขา หรือเขาอยากจะสารภาพรักกับคุณ อยากจะบอกรักกับคุณ บางคนคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ดูๆจดๆจ้องๆจีบกันอยู่ก็ได้ นะคะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นหัวหน้างาน เป็นลูกน้อง เป็นคนที่คบกันอยู่ แต่ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานของเขา บางคนเขาอยู่ในระดับสูง เป็นใหญ่เป็นโต นะคะ บางคนก็เป็นคนที่แบบมีอีโก้ จะพูดคำว่ารักกับใครมันเป็นเรื่องยากมากๆ ทั้งๆที่ใจอยากบอกแทบตายเลย อยากจะบอกรัก อยากจะสารภาพรัก อยากจะพูดจาแบบให้คุณมีความสุขบ้างอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ไม่กล้า กลัวเสียอีโก้ กลัวเสียความเป็นตัวตนนะคะ แต่ในเร็วๆเนี้ย เดี๋ยวคุณจะได้ยินจากปากเขา คนที่เหมือนตะทึ่ม คนที่เหมือนแบบอมพนามกลัวดอกพิกุลจะร่วงจากปากเนี่ยแหละ เดี๋ยวคุณจะได้ยินจากปากเขา เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้ว่า เออ จริงๆแล้วเขารักคุณนะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่ความรู้สึกของเขากับการกระทำของเขามันไม่ได้ตรงกัน ไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาเป็นคนที่ชอบเอาแต่ใจชอบควบคุมนะคะ เขาต้องการให้คุณอยู่ใต้อานัตของเขา ใต้บังคับบัญชาของเขาอะ แต่ตอนนี้พอเวลาที่คุณเริ่มไม่ยอม คุณก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ ตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นคนคนนี้เขารู้สึกว่า ถ้าเขายิ่งแข็งกระด้าง ถ้าเขายิ่งเป็นฝ่ายที่ไม่อ่อนข้อให้คุณน่ะ แน่นอนความสัมพันธ์แทนที่มันจะมีความสุข มีความรักแสดงออกกันอย่างจริงจังจริงใจ กลายเป็นต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างนิ่ง คุยกันก็ทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจว่า โอเค เขาจะเป็นฝ่ายที่จะพูดกับคุณเองก็ได้ เขาจะขอโทษคุณ ถ้า ถ้าเขาทำผิดกับคุณนะ แต่ถ้าคุณกับเขาไม่ได้มีเรื่องราวบาดหมางกัน แค่งอนๆกันน้อยใจกัน เพราะเขาไม่เคยบอกรัก หรือเขาไม่เคยพูดจาดีๆ เดี๋ยวเขาจะสารภาพรักกับคุณ เดี๋ยวเขาจะบอกรักคุณ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะพยายามที่จะเอาชนะใจคุณ ทำให้คุณมีรอยยิ้มกับเขาให้ได้อะค่ะ นะ เนี่ยแหละคือพลังงานของเขาที่เขามีความคิดที่อยากจะทำให้คุณในเร็วๆนี้นะคะ เพราะในความเป็นจริงตัวเขาก็แอบแบบไปคิดเสียใจเหมือนกันนะ เออ เขาก็ไม่น่าพูดแบบนั้นกับคุณเลย หรือเขาไม่น่าที่จะผลักไสไล่ส่งคุณออกไป หรือเขาไม่น่าที่จะตัดสินใจหรือพูดอะไรปากไวไปเลยอะไรประมาณนี้ โดยที่ไม่นึกถึงคนฟังนะคะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มคิดได้ เขาเริ่มสำนึกได้นะ มาดูกันต่อค่ะว่า เขาจะ take action ยังไงต่อ กับความสัมพันธ์นี้บ้างคะ เขาจะ take action ยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้บ้างคะ หกเหรียญนะ การหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ การขอโอกาส การขอโทษ การให้โอกาส หรือการที่เขาอาจจะหาวิธีการมาเปย์คุณก็ได้นะคะ เอาสิ่งของมาให้คุณ ของที่คุณชอบ ของที่คุณถูกใจนะคะ หรือให้ความสุขภายในครอบครัว กลับมาอยู่เป็นครอบเป็นครัวอย่างมีความสุข ไปนู่นไปนี่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะขัดแย้งกัน แต่คนคนนี้ก็ยังคงมีความคิดที่อยากจะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นนะ เขาคนนี้อาจจะหอบสมบัติพัสถาน หอบเงินหอบทองมาให้คุณก็เป็นไปได้นะ นะคะ หน้าไพ่เหมือนเขาจะพยายามง้อคุณ พยายามที่จะทำให้คุณมีความสุข แต่เขาจะเป็นคนแข็งๆนิดนึงนะคะ ตัวเขาเองเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่ปลดล็อกตัวเองได้ยากนิดนึงกว่าเวลาที่จะทำอะไรดีๆเพื่อคุณน่ะ เขาอยากทำไหม เขาอยากทำ แต่เพียงแค่เขาอะเป็นคนคิดนานทำนาน สิบเหรียญนะคะ ใต้สำรับคิดช้าทำช้านะคะ อีโก้เขาจัดเต็มไงคะ เขารู้สึกว่าเออเขาแบบ เขาจะต้องคิดให้แบบถี่ถ้วนก่อนว่าถ้าทำไปแล้วอะ มันจะเกิดผลดีกับตัวเองไหม มันจะดูแบบทำให้คุณเหลิงไหม ทำให้คุณได้ใจไหม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่สุดท้ายอะ สิ่งที่เขาจะ take action กับคุณก็คือการที่เขาจะมาง้อคุณ มาเอาใจคุณ มาทำในสิ่งที่คุณชอบ ทำในสิ่งที่คุณอยากได้ ถ้าคุณอยากได้อะไรที่เป็นของมีค่า อยากได้เงิน อยากได้ทอง เผลอๆคนคนนี้เอาเงินมาให้ เอาทองมาให้ เอาสิ่งของที่มีมูลค่ามาให้คุณ ช่วงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะใช้วิธีการง้อคุณ โดยการที่เปย์นะคะ เป็นสายเปย์มาก เปย์เงิน เปย์ทอง เปย์ทรัพย์สินเงินทองข้าวของมีค่าสารพัดอะ เพื่อที่จะแสดงความรัก เพื่อที่จะแสดงความแบบ ให้คุณรู้ว่าเขาอะยังคงรักคุณนะ ถึงแม้จะไม่ค่อยลงรอยกันก็เถอะนะคะ แต่เขาก็เครียดเหมือนกัน แล้วคุณก็ยังคงเป็นคนที่ตราตรึงในหัวใจเขาอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม The Moon เขาก็ยังคงคิดถึงคุณ ยังคงนึกถึงคุณ ยังคงมีภาพคุณนะคะ อยู่ในความคิดจิตใต้สำนึกเขาอยู่ตลอด แล้วสิบเหรียญคุณดูนะ เขาอาจจะพาคุณไปเฉลิมฉลอง พาคุณไปดริงก์ พาคุณไปดื่ม พาคุณไปเซเลบรต ทำอะไรก็เป็นกิจกรรมของครอบครัว เป็นกิจกรรมของคุณกับเขา หรือพาคุณไปสถานที่ใดสักสถานที่หนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพัก เป็นโฮมสเตย์นะคะ ไปโรงแรมหรูๆ ไปพักกันที่ชายทะเลริมภูเขาน้ำตกอะไรก็ว่าไป แต่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ออกเดินทางร่วมกันไปมีความสุขร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตา นะคะ หรือจะมีการทำอาหารภายในครอบครัวนะคะ ไปกินไปเที่ยวไปดื่มอะไรก็ตามแต่ แต่จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีสิ่งที่เขาจะกระทำกับคุณในอนาคต ซึ่งจากพลังงานเนี้ยก๊อฟรู้สึกว่ามันลงเอยสวยแล้วแหละ ก๊อฟจะไม่เปิดขยายไพ่นะ เพราะว่าสิ่งที่เขาจะทำกับคุณมันเป็นพลังงานไพ่เต็มสิบเขามาครบแล้วอะนะคะ ไพ่ของความมั่นคง ไพ่ของการจริงจังจริงใจ ไพ่ของการพัฒนา หลังจากที่คุณกับเขานะคะ ซมกันเลยเหมือนกันนะ ไข้ทับขึ้นมีปัญหากันทีก็เครียด มีปัญหากันทีก็ทำอะไรแทบจะไม่ได้นะคะ ปิดกั้นกันอยู่ต้องนาน คนคนนี้ยังหวงคุณอยู่นะคะ เป็นคนที่หวงสมบัติ เป็นคนที่หวงแบบอะไรก็ตามที่เป็นของของเขาอะ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ไม่ว่าจะเป็นข้าวของสิ่งของเงินทองอะไรประมาณนี้ เขาจะเป็นคนที่จะรักษาอยากจะกอดเก็บไว้ ไม่มี ไม่มีทางให้ใครหน้าไหนมาแย่งชิงเอาไปได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสุดท้ายท้ายสุด การ take action ของเขา เขาจะพยายามเป็นคนที่ยอมคุณมากขึ้น ลดความขัดแย้งกับคุณมากขึ้น จะพยายามที่ทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะพยายามเป็นคนที่อารุ่มอร่วยนะ ใจเย็นเงียบ เป็นฝ่ายที่จะโอเคล่ะ ยอมคุณบ้าง จากที่เมื่อก่อนยอมหักไม่ยอมงอ เขาก็จะเป็นคนที่เข้าหาคุณมากขึ้น มีเวลาให้คุณ มีเวลาให้ครอบครัว มีเวลาให้ลูก มีเวลาที่จะใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกัน แล้วแน่นอนว่าเขาจะกล้าที่จะแสดงออกถึงความรักกับคุณมากขึ้น จากที่ผ่านมามีความไม่ชัดเจน มีความคลุมเครือนะคะ เขาจะทำให้คนได้รับรู้เลยแหละว่า เออ นี่นะ อันนี้คือแฟนของฉัน อันนี้คือคนของฉัน นี่คือคนรัก นี่คือภรรยา นี่คือสามี คนคนนี้คือครอบครัว เขาจะพาคุณเปิดตัวออกงานด้วยนะ พาคุณไปอยู่ในสังคมของเขาอะนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาบางคนเขาก็เก็บคุณไว้อยู่ในแบบเบื้องหลัง ไม่ได้ออกหน้าออกตาอะไรมากนะคะ บางคนก็อาจจะมีคนรับรู้อยู่ก็จริงว่าเป็นครอบครัวกัน แต่เขาไปไหนบางครั้งเขาอาจจะไปคนเดียวโดยที่ไม่มีคุณ แต่หลังจากเนี้ยไม่ว่าเขาจะไปไหน จะไปทำอะไร จะไปสัมมนา จะไปกินเลี้ยง จะไปออกงาน จะอะไร เขาจะพยายามหิ้วคุณไปด้วย ให้คุณติดสอยห้อยตามเขาไปด้วย คือเขาจะมีความรู้สึกแคร์คุณ เห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้นจากเดิมอะค่ะ เขาจะไม่ได้เป็นคนที่พยายามแบบเว้นระยะห่างกับคุณที่ผ่านมา คือเขาพยายามที่จะเว้นระยะห่าง พยายามที่จะเหมือนกับเอาคุณไว้แบบ อยู่ในมุมหลืบๆอะไรประมาณเนี้ย แต่หลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะแสดงตัวออกหน้าออกตาเลยแหละว่านี่แหละคือคนของฉัน คือคนรักของฉัน คือครอบครัว คือแฟนที่น่ารักของฉันนะ นี่คือพลังงาน ต่อมานะคะ มาดู Oracle นะคะ ไพ่อยากสื่อสารอะไร Action นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการ take action กับคุณแน่นอน การลงมือทำแน่นอน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความเป็นเจ้าของนะ เขาอาจจะแสดงความเป็นเจ้าของกับคุณก็ได้ หลังจากที่ผ่านมา เขาดูเหมือนปล่อยปละละเลยคุณน่ะนะคะ บางทีคุณก็อยากให้เขาแสดงความรัก แสดงว่าโอเค คุณมีคุณค่าในชีวิตเขาบ้าง แสดงให้คนอื่นรู้บ้างว่าคุณเป็นแฟนนะ คุณเป็นคนรักนะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ บางทีเขาไม่ค่อยแสดงออก เดี๋ยวเขาจะแสดงออก คนคนนี้นะคะ ก็จะบอกว่า ตัวเขาเองจริงๆแล้วอะ เขาว่าชอบความเป็นธรรมชาติของคุณนั่นแหละนะคะ เขาชอบความเป็นธรรมชาติ สิ่งที่คุณเป็นอะ มันดีอยู่แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องประดิษฐ์อะไรก็ตามแต่ แค่เพียงทำให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นตัวของตัวเอง แต่ต้องเป็นในด้านบวกๆนะ ไม่ใช่แบบเป็นสาย dark dark ด้าน dark dark อะไรประมาณเนี้ย คือต้องดูด้วยว่าการเป็นตัวของตัวเองมันเป็นด้านบวกหรือด้านลบ ถ้าคุณเป็นธรรมชาติในด้านบวกๆ ก็ให้คุณรู้ไว้ว่าเขาชอบในสิ่งที่คุณเป็น เขาชอบในธรรมชาติของคุณ ความเป็นธรรมชาติของคุณ และใบนี้ก็อาจจะบ่งบอกถึงการที่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติก็ได้ โดยที่ไม่ต้องไปรีบร้อน ไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ แต่ว่าค่อยๆเดินไปด้วยกันข้างหน้า เดี๋ยวเขาจะมีการแสดงออกกับคุณมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบเนี้ย เขาจะกล้าที่จะแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูด การกระทำนะคะ หรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะได้เห็นพฤติกรรมเขาที่เปลี่ยนไปจากเดิมแน่นอนนะ เดี๋ยวมาดูข้อความค่ะมาดูข้อความกันนะคะ เจ็บเจียนตายนะคะ ขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกัน ให้โอกาสฉันได้ไหม ฉันจะไม่ยอมแพ้กับรักครั้งนี้ คุณมาเติมเต็มหัวใจฉัน ฉันต้องการความเข้าใจ ใช้เหตุผลคุยกันนะคนดี มีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถไปต่อกับคุณได้ ไกลแค่ไหนก็จะไปหาเธอนะคะ วันแรกรู้สึกยังไง วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม <coughs> เพื่อนมีอิทธิพลต่อความรักของเรานะคะ เราควรเปิดใจคุยกัน <coughs> ฉันยังไม่มีความมั่นคงพอที่จะดูแลคุณ ถึงเราจะไม่ดีแต่เรารักคุณเสมอ คุณควรเจอคนที่ดีกว่าฉัน ฉันเสียความรู้สึกนะคะ เมื่อถึงเวลาฉันจะให้ความชัดเจนกับคุณ ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไป ขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆให้กันมาตลอด คุณคือโลกทั้งใบนะคะ นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณนะ ประมาณนี้ รับข้อความดีๆกันไปแล้วกันนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนเลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ